เป็ดสารยำ
ไอเด็กเหี้ย อืมทำงานชีวิตนี้ ต้องทำงานเข้าใจหรือเปล่า
พี่ไปไกลพี่ ไปไกลไกลไปไกลผมหน่อย
พี่เป็นคนดีครับทุกคน
กูเป็น
ว่าไง
เนี่ย
พี่เป็นคนดีอ่ะเนี่ย
โอ้ครับ พอวิ่งตามผมทั้งเกมนะครับปกติไม่เดินตามครับไม่ทำเวทด้วย ตามผมไม่ได้นะครับ
ผิดอะไรอ่ะ
เออ
พี่ไม่เชื่อผมอีกผม
เออ
หลูครับ
เออไอ้พอดมึงนี่มันเลวจริง
ๆใคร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 
ๆมึงนี่มันเลวมึงฆาตกรชั่ว เขาแค่วิ่งตามมึงอะคิดมาก เออสงสัยคนขี้โบยสงสัยคุณเว็บครับ
พี่ มาพี่
เอ้ยใครไม่โหวตอ่ะน่าสงสัยนะใครไม่โหวตอ่ะเจเจไม่โหวตหรอ
น้องมึงโหวตดิ
เฮ้ยเจเจน่าสงสัยนะเอาแล้วใครโหวตกูเนี่ย ว่าไงคุณเว็บ
สวัสดีฮะ
สวัสดี อืม อะไรอย่างนั้น
โดนหรือเปล่า
ไม่โดนไม่โดน มันของจริงอยู่แล้วนะ ว่าไงเจเจ เจเจ มึงเปิดไมค์ดิไอ้เหี้ย เฮ้ยใจเย็นๆไอ้นิก มึงตายไอ้เจเจ นี่ไง ผมอยากบอกให้รู้ว่ามันเป็นอุบัติเหตุ มันเป็นอุบัติเหตุมันเป็นอุบัติเหตุมันเป็นอุบัติเหตุไปไปมามามาทำ quest ทำ quest ทำ quest
เขาน่าจะเป็นนายอำเภอแหละ
อืมมันเป็นอุบัติเหตุ
เป็นนายอำเภอแหละครับ
ใช่แล้วเพราะว่าพี่นั้นนะคือมี spider sense มามา มา เลยเลยเลย เอ้ยใจเย็นดิวะ
ใจเย็นไง
คุณเว็บคุณมีอะไรจะสารภาพหรือเปล่า
อะไรนะฮะ
ผมสงสัยในตัวคุณมากเลยคุณเว็บ ประชาชนเห็นเป็นสักขีพยาน ตาย นั่นไงเก็บไปอีกหนึ่ง
เอ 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 เอ็ม เล่นที่เกมต่อไป
ฮัลโหลครับ พี่บูครับต่อหน้าต่อตาเลย
ทุกคน ทุกคนฟังพี่ทุกคนฟังพี่ก่อน ทุกคนฟัง ทุกคนฟังพี่เป็นคนดี พี่นั้นน่ะปกป้องประชาชนเชื่อพี่ พี่ปกป้องประชาชนเชื่อพี่ดิ พี่ปกป้องประชาชนมึงฟังกูก่อน เฮีย มึงฟังพี่พี่เป็นคนดีพี่ปกป้องประชาชนจากฆาตกร
ไม่รู้อ่ะกูพี่ฟูละ
พี่เป็นอะไรล่ะ
กูเป็นคนดี ถ้ามึงโหวตพี่ไปพวกมึงจะฆ่าโดนฆาตกรฆ่ากันหมด
เขาคุกไปพี่เขาคุกไป
แต่ว่ามันมีคนกินโซฟฟังไหมเนี่ย
เออ กูเป็นคนดีไอ้เหี้ย
โอ้ไม่ฟังกันเลย
เออเอาไอ้เหี้ยกูตายแล้วลาก่อน เด้อ ทำความดีไม่มีใครเห็น
บายพี่เขาคุกก่อน
พี่ฟูโดนจับ
กูเป็นคนดีไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยทำความดีไม่มีใครเห็นคนใจเย็นคนเย็นชา ไอ้นิกทำไมทำกับพี่อย่างนี้พี่ปกป้องเองจากฆาตกรเลยนะเว้ย
ผมก็ปกป้องพี่จากจากฆาตกรเหมือนกัน
มึงเหี้ยอะไรมึงโหวตกูไอ้เด็กเหี้ย มึงไปซื้อโอเลี้ยงมาให้พี่เดี๋ยวนี้เลยนะ
ได้เดี๋ยวผมซื้อไปให้มัน
เฮ้ยคนอื่นแบงไปไหนหมดอุ้ย
กูอยู่ในคุกเนี่ย
มาเยี่ยมพี่ฟู
เออว่าไงช็อปเปอร์
อยู่ในนั้นสบายดีไหมพี่
บายก็เหี้ยแล้วเป็นทำความดีไม่ขึ้นกูไม่ช่วยพวกมึงแล้วนะขอให้ฆาตกรปาดคอพวกเอง
ผมอุตส่าห์ปกป้องพี่นะ
มึงปกป้องไงมึงโหวตกูไอ้เด็กเหี้ย มึงโหวตพี่
ผมไม่ได้โหวตผมข้าม
ดี
ผมกดข้ามไม่ได้โหวตเลย
ไอ้นิก
ฟังก่อนผมมีเรื่องจะถาม
อ่าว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 ่า
ผมจะถามว่าเกมเมื่อกี้ตอนที่อยู่โรงงานกันสามคนน่ะ
อ่ะฮะ
ใครเป็นคนปาด
พี่
โรงงานนะตรงโรงงานแล้วใครเป็นคนกินศพ
ไม่รู้
ผมรู้มีคนกินศพ
ใครอะใครกินศพ
มีคนกินศพมันมันมีคนกินศพเพราะว่าตอนตอนที่พี่ฟูฆ่า
อ่าเออแล้วใครกินศพสีอะไร
มันมันมันศพหายเลย
เออสีอะไรวะ
ตรงโรงงานมันมีตรงโรงงานมีคนกินศพไม่รู้อ่ะพี่ไม่แน่ใจเลย
เหี้ยอะไรวะน่ะ
ปาดคอกูเป็นคนโหวตสี่คนเป็นคนโหวตพี่โส
สวัสดีน้องลีเงียบๆแปลกๆนะ
ทำไร
พี่ฟูพี่ฟูเฝ้าร่างให้ผม
โหลพี่โหลโหล
ว่าไงช็อปเปอร์
ผมหน่อยผมจะถอดร่างผมจะถอดร่างผมจะถอดร่างเฝ้าร่างให้หน่อย
ได้เลยช็อปเปอร์ถอดได้
อ๋อมีมาเลียมตูดพี่เนี่ย
โอเค
เอสไฮมีอะไรจะสารภาพหรือเปล่า
ไม่มีครับพี่
แกเป็นฆาตกรใช่หรือเปล่า
แยกไปแค่นิดเดียวเอง
เขาเป็นฆาตกรครับพี่เขาเป็นฆาตกร
ตาย ตบมือให้กับนายอำเภอหน่อยครับ
ไอ้เหี้ย
ฆ่าหมดไม่สนใคร
พี่พี่รู้ได้ไง
พี่ฟังจากน้ำเสียงฉันก็รู้แล้วว่าแกคือฆาตกร <laughs> ไอ้เหี้ยนายอำเภอเก็บหมด
เป็ดสารยำ